ปัจจุบันนี้ทางโลกมนุษย์ หรือว่ายุคปัจจุบันนี้มีความอุดมสมบูรณ์หั่งมีสีสุข มีสร้างพร้อมด้วยกันนั้นมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีพ่อแม่ประชากร ไฟฟ้าราชเพื่อมาสักการะบูชาเป็นความมิ่งเมืองคุณ และจะได้ราธนา ท่านพระองค์เห็นดีจะเข้าราชกรเห็นดีจะเข้าไปปกปักรักษาเป็นบารมีแก่ประเทศชาติและ
แล้ว เมเคย เกิดตอนเตี้ยตับ
พันปีแล้วจะมาสร้างบ้านเปงเมือง ของคนโบราณ
เหมาะสมแล้ว
คูณแล้วตาตารางท่านเห็นว่า
ตามตารางแล้ว จุดดำเนินการ
ขอราธนานิมนต์มหากษัตริย์พร้อมด้วยคนโบราณท่านจะอโหสิกรรมให้แก่ลูกแก่หลาน แล้วบอลูกหลานเตรียมกรมวังสาวสนมบ่าวไพ บ้านเมืองเพื่อนเห็นดีอโหสิกรรมที่ไปความเมืองคุณที่ไปสร้างไปสาไปเป็นสิริมงคล